สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลการดำเนินงานของแต่ละกลุ่มฝ่ายที่สำคัญ ดังนี้ ผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่นของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณศูนย์ข้อมูลข่าวสารของทางราชการโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีผลการดำเนินงานของแต่ละกลุ่มฝ่ายที่สำคัญ ดังนี้ ฝ่ายบริหารทั่วไป งานด้านงบประมาณ การเงินการบัญชีและการพัสดุ งบประจำ ได้รับจัดสรร หกแสนเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ การใช้จ่ายเงิน หกแสนเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย งบลงทุน ได้รับจัดสรร หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท การใช้จ่ายเงิน หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย งบภาพรวม ได้รับจัดสรร หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ การใช้จ่ายเงิน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดส่งรายงานการเงิน ภายในกำหนดเวลา ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างทั้งสิ้น จำนวน สามสิบสี่ ครั้ง ด้านงานสารบัญทะเบียนรับหนังสือภายในและภายนอก รวมทั้งสิ้น แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เรื่อง ทะเบียนส่งหนังสือภายในและภายนอก รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรื่อง ได้จัดทำคำสั่งสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา และคำสั่งจังหวัดรวมทั้งสิ้น เก้าสิบ ฉบับ ผลการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ มีการเผยแพร่งานในภารกิจของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา รวมถึงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผ่านช่องทางต่างๆ สิบสอง ช่องทาง รวมทั้งสิ้น แปดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เรื่อง ฝ่ายบริหารทั่วไปได้จัดกิจกรรม เป็นไปตามแผนการดำเนินงาน โครงการ คลังโคราช Happy Workplace ของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา และโครงการ ซี จี ดี Healthy Workplace ภายใต้กรอบ For Happy Healthy Workplace ของกรมบัญชีกลางอย่างต่อเนื่อง และบรรลุวัตถุประสงค์ กลุ่มงานวิชาการ มีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ ด้านการบริการให้คำปรึกษา สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา มีจำนวนผู้มาใช้บริการทั้งที่มาติดต่อด้วยตนเองและผ่านช่องทางออนไลน์ จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบหก ราย ดังนี้ มาติดต่อด้วยตนเอง จำนวน ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราย และติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ จำนวน เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย ด้านการพัฒนาบุคลากร สำหรับบุคลากรภายใน มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ภายในสำนักงาน ดังนี้ หนังสือเวียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ครั้ง Knowledge Sharing จำนวน แปดสิบหก ครั้ง ส่งเจ้าหน้าที่เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน สิบเก้า ราย Knowledge Management จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เรื่อง สำหรับบุคคลภายนอก มีการจัดฝึกอบรมและประชุมชี้แจง แบบออนไลน์จำนวน ยี่สิบเก้า ครั้ง ร่วมเป็นวิทยากรและประชุมชี้แจงให้แก่หน่วยงานของรัฐจำนวน สามสิบสอง ครั้ง ร่วมลงพื้นที่ให้คำปรึกษาและแนะนำ ร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครราชสีมาจำนวน สิบสอง ครั้ง การตรวจสอบเครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์การก่อสร้าง ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจำนวน เจ็ด ราย สาขางานก่อสร้างทางจำนวน หก ราย สาขางานก่อสร้างชลประทานจำนวน หนึ่ง ราย กลุ่มงานระบบการคลัง มีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ ด้านการกำกับและติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณ งบประจำได้รับจัดสรร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามแปด ล้านบาท ผลการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหกแปด ผลการใช้จ่ายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยจุดศูนย์หก งบลงทุนได้รับจัดสรร หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบแปดจุดหกเก้า ล้านบาท ผลการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดหนึ่งสี่ ผลการใช้จ่ายคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ภาพรวมได้รับจัดสรร สามหมื่นสี่พันแปดสิบหกจุดศูนย์แปด ล้านบาท ผลการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสี่เก้า ผลการใช้จ่ายคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าห้า สถิติการอนุมัติตรวจสอบและเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขาย มีจำนวนรายการที่อนุมัติข้อมูลหลักผู้ขาย รวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก รายการ การอนุมัติเอกสารขอเบิกเงินหรือปลดบล็อกในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย จำนวนรายการที่อนุมัติรายการขอเบิกเงินของส่วนราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายการ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นห้าพันสิบสี่จุดห้าเก้า ล้านบาท กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัดมีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ การจัดทำรายงานเศรษฐกิจจังหวัด มีการจัดทำรายงานประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดจำนวน สี่ ฉบับ การจัดทำรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดจำนวน สิบสอง ฉบับ การจัดทำรายงานดัชนีภาวะเศรษฐกิจจังหวัดจำนวน สิบสองสนับสนุนภารกิจกระทรวงการคลัง
ด้านฉบับ
กรมบัญชีกลางและรัฐบาล คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดนครราชสีมา ได้คัดเลือกกลุ่มเป้าหมายโครงการส่งเสริมและพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปลงใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้คัดเลือกกลุ่มแปลงใหญ่ ตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา โดยใช้หลักพัฒนา สาม พ เพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้แก่กลุ่ม พอที่หนึ่งพัฒนาองค์ความรู้ พอที่สองเพิ่มรายได้ พอที่สามพอเพียง และได้รับทราบปัญหา ความต้องการให้ช่วยเหลือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการดำเนินงานตามเกณฑ์การพิจารณาคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัด คบจดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ผลการดำเนินงาน เก้าสิบแปด คะแนน การดำเนินการรับคืนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มีผู้คืนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน ยี่สิบห้า ราย การดำเนินการรับคืนเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์เครื่อง อี ดี ซี จากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและร้านค้าประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองมีการส่งคืนเครื่อง อี ดี ซี จำนวน สามร้อยแปดสิบเอ็ด เครื่อง การดำเนินการบันทึกและอนุมัติหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีร่วมสำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยผู้ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน เจ็ดสิบสอง ราย การตรวจสอบการใช้จ่ายเงินทดรองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบสี่ ครั้ง สิบสี่ รายการ จำนวนเงิน แปดล้านแปดแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดสิบห้า สตางค์ แล้วพบกันใหม่ในสิ้นไตรมาสถัดไป